จุดเริ่มต้นของการเลี้ยงสุกรให้ประสบความสำเร็จ คือการเลือกที่ตั้งโรงเรือนและการสุขาภิบาลคอกสุกร การเลือกที่ตั้งของโรงเรือนเหมือนการเลือกที่ตั้งของบ้าน เช่นเดียวกัน การเลือกที่ตั้งของคอกสุกรก็เหมือนการเลือกห้องนอน ถ้าเกิดสุกรอยู่ในบ้านที่แข็งแรงมั่นคง สุกรก็อยากอยู่ได้อย่างมีความสุข กินอิ่มนอนอุ่นโตไว ฝนไม่สาด แดดไม่ส่อง สุกรก็สามารถเจริญตัวได้ดี ห้องนอนที่สะอาดก็เหมือนคอกที่สะอาด สุกรก็สามารถที่จะเจริญเติบโตได้ดี ภายใต้การจัดการที่สมบูรณ์ของเกษตรกร การเลือกสถานที่ตั้งโรงเรือนเลี้ยงสุกร และการสุขาภิบาลทำความสะอาดคอกสุกรอย่างสม่ำเสมอ คือหัวใจสำคัญของการเลี้ยงสุกร เพราะโรงเรือนก็คือบ้านของสุกร และคอกก็คือโต๊ะกินข้าวและห้องนอนสุกร หากเลือกที่ตั้งบ้านทำเลที่ดี บ้านไม่ร้อน ฝนไม่สาด อากาศถ่ายเทสะดวกไม่มีกลิ่นอับ ห้องนอนไม่สกปรกก็ช่วยให้หมูกินอิ่มนอนอุ่นและเติบโตได้ดี การเลือกที่ตั้งโรงเรือนที่ดี ควรจะเลือกพื้นที่ที่เหมาะสมต่อการจัดการฟาร์ม สุกรจะอยู่ภายในคอกอย่างสบายในการเลือกทำเลตั้งนั้น ผู้ประกอบการควรพิจารณาสถานที่ที่ใช้ในการเลี้ยงสัตว์ดังนี้ 1. ควรเป็นที่ดอน น้ำท่วมไม่ถึง และต้องเป็นสถานที่ที่การปนเปื้อนของอันตรายทางกายภาพ เช่นการเปื้อนของสารเคมีนะครับ หรือตัวของสิ่งสกปรกต่างๆเนี่ยไม่มีอยู่ 2. บริเวณที่เลือกเลี้ยงสัตว์ ควรเป็นบริเวณที่ห่างไกลจากชุมชน เพื่อป้องกันเสียงร้องกลิ่นมูล และแมลงไปรบกวนผู้อื่น โดยมีระยะห่างจากสถานศาสนสถาน โรงพยาบาลและสถานฟักฟื้นนะครับ ในระยะ 500 ถึง 1,000 เมตร 3. ไม่ควรก่อสร้างโรงเรือนขวางดวงตะวัน และต้องรู้ทิศทางลมเพื่อป้องกันลมพัดเข้าโรงเรือนแรงเกินไป 4. มีแหล่งน้ำสะอาดเพียงพอ แต่ต้องไม่ตั้งอยู่บริเวณที่น้ำท่วมขังได้ 5. สถานที่ตั้งฟาร์มหรือโรงเรือนควรตั้งอยู่ในบริเวณที่ที่มีการคมนาคมสะดวก สามารถขนสุกรอาหารและเวชภัณฑ์ต่างๆ ตลอดจนอุปกรณ์ต่างๆได้อย่างสะดวก 6. ไม่ควรเลือกตั้งลงที่ตั้งฟาร์ม เป็นที่ที่มีเคยโรคระบาดมาก่อน และอยู่ห่างจากโรงฆ่าสัตว์ตลาดนัดค้าสัตว์อย่างน้อย 500 เมตร 7. ฟาร์มควรมีรอบรั้วขอบชิด และแนวกั้นธรรมชาติที่สามารถควบคุมการเข้าออกของคน และป้องกันสัตว์อื่น จากภายนอกได้ และมีการวางผังฟาร์มอย่างถูกลักษณะ โดยกำหนดพื้นที่ปฏิบัติงานเป็นสัดส่วน เช่น พื้นที่เลี้ยงสัตว์ พื้นที่เก็บอาหาร โรงเรือนควรมีโครงสร้างที่แข็งแรง โดยใช้วัสดุที่แข็งแรงหรือกึ่งถาวรอาทิเช่น ไม้หรือโลหะ พื้นควรเป็นพื้นคอนกรีตเพื่อที่ง่ายต่อการล้างทำความสะอาดได้ง่าย และบำรุงรักษาได้ง่าย ลักษณะโรงเรือนที่นิยมเลี้ยงในประเทศไทย 1. โรงเรือนแบบเพิงหมาแหงนโรงเรือนแบบนี้สร้างได้ง่าย ราคาค่าก่อสร้างถูก แต่มีข้อเสียคือแดดอาจจะส่องเข้ามาและฝนอาจจะสาดเข้ามาในช่วงฤดูฝน ทำให้โรงเรือนชื้นนะครับ 2. โรงเรือนแบบเพิงหมาแหงนกาย ข้อดีคือสามารถใช้บังแดดและป้องกันฝนสาดได้ดีกว่าโรงเรือนแบบหมาแหงน 3. โรงเรือนแบบหน้าจั่ว ราคาค่าก่อสร้างจะสูงกว่า 2 แบบแรก แต่สามารถป้องกันแดดและฝนได้ดีกว่า 4. โรงเรือนแบบจั่ว2ชั้น เป็นนิยมสร้างโดยทั่วไป โดยสามารถ ระบายอากาศได้ดี ระบายความร้อนได้ดี ป้องกันฝนสาดและแดดส่องได้ดี และ 5. โรงเรือนแบบจั่ว2ชั้นกาย เป็นโรงเรือนที่มีการขยายขนาดเพิ่มออกไป จะสะดวกต่อการจัดการและการขยายคอก และสามารถที่ใช้รถขนส่งเข้ามาในส่วนการส่งอาหาร หรือไม่ต่างๆได้ง่ายขึ้น การจัดการโรงเรือนและคอกสุกร ควรมีการจัดการโรงเรือนและอุปกรณ์ให้สะอาด เพื่อเป็นการลดการสะสมของเชื้อโรค ทำการทำความสะอาดโรงเรือนและอุปกรณ์ให้ถูกสุขลักษณะ โดยนำมูลออกและทำความสะอาดคอกทุกๆวัน หรืออย่างน้อยทุกๆ 2-3 วัน เพื่อป้องกันการหมักหมมของเชื้อโรค นอกจากนี้ ควรมีการกำจัดมูลล้างทำความสะอาดเป็นสม่ำเสมอ เพื่อป้องกันแมลงพาหะอาทิเช่น แมงวัน แมลงหวี่ นอกจากนี้ยังมีควรจะที่จะบำรุงรักษาในส่วนของโรงเรือนและอุปกรณ์ต่างๆ ให้พร้อมต่อการใช้งานอย่างเสมอ นอกจากนี้ควรมีการจัดการเรื่องของขยะและซากสัตว์นะครับ โดยมีหลุมทิ้งซากให้เหมาะสม มีการกำจัดขยะออกจากฟาร์มนะครับ โดยมีการมัดถุง และมีถังขยะควรจะมีการปิดฝาถังให้เรียบร้อย นะครับสำหรับการจัดการนะครับในส่วนของน้ำเสีย ควรจะมีตัวของ รางระบายน้ำเสีย และมีบ่อบัดน้ำเสียก่อนปล่อยออกสู่แหล่งน้ำหากไม่มีควรจะมีการขุดบ่อดักในส่วนของมูลเอาไว้นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเสียไหลลงสู่แหล่งน้ำสาธารณะ นอกจากนี้นะครับ ก่อนที่มีการเคลื่อนย้ายสุกรเข้าและออก ต้องมีการล้างทำความสะอาดโรงเรือนนะครับ และติดต่อปศุสัตว์นะครับ เพื่อมาตรวจสอบก่อนที่จะได้รับการอนุญาตในการเคลื่อนย้ายสุกรเข้าและออกนะครับ นอกจากนี้หากรับสุกรใหม่เข้ามา ควรจะมีการกักโรคของสุกรใหม่ที่ข้อกักโรคอย่างน้อย 14 วันก่อนนำสุกรเข้าสู่ฝูง เพื่อป้องกันโรคระบาดที่อาจติดมา นอกจากนี้ก่อนเข้าฟาร์ม ควรจะมีการเปลี่ยนรองเท้า หรือมีรองเท้าบูทพร้อมกับน้ำยาฆ่าเชื้อนะครับ ก่อนเข้าสู่ฟาร์ม และเมื่อเข้าฟาร์มควรจะมีการล้างมือนะครับให้สะอาดด้วยตัวของ แอลกอฮอล์หรือใช้สบู่ในการฆ่าเชื้อ เพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อโรคจากภายนอกเข้าสู่ในฟาร์ม นอกจากนี้ควรจะมีการจดบันทึกในส่วนของคนที่เข้าและออกฟาร์มนะครับ ตามมาตรฐานฟาร์มปศุสัตว์ของประเทศไทย การจัดการฟาร์มและโรงเรือนเป็นหัวใจสำคัญของการเลี้ยงสุกร หากมีการควบคุมและป้องกันโรคสุกรกินอิ่มนอนอุ่น สุกรก็สามารถเติบโตได้อย่างที่ควรจะเป็น และทำให้เกษตรกรประสบสำเร็จในการเลี้ยง